สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับฟิสิกส์อะตอมกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน part นี้นะครับจะเป็นการคำนวณ ของทอมสันใช่ไหมฮะซึ่งเราเคยเรียนกันไปในครั้งที่แล้ว เราพบว่า สมการของทอมสันเนี่ยสามารถที่จะหา ประจุต่อมวลได้ใช่ไหมครับ แล้วก็หาความเร็ว หาสนามแม่เหล็ก หาอะไรพวกนี้ฮะซึ่งสามารถหารัศมีได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาตะลุยการคำนวณของ ฟิสิกส์อะตอมใน part ของทอมสันกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ ทอมสันเนี่ยจริงๆแล้วเคยกล่าวไว้ว่าอะตอมเป็นทรงกลมใช่ไหมฮะ มีเนื้อทรงกลมเป็นประจุบวก และมีอิเล็กตรอนเป็นประจุลบฝังอยู่ในเนื้อประจุบวกนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็ถือว่าในปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้ทฤษฎีของทอมสันแล้ว เนื่องจากว่าเรายกเลิกไปแล้วหลังจากที่รัทเทอร์ฟอร์ดมีการค้นพบนิวเคลียสนะครับ แต่เราก็ยังใช้สมการของเขาในการคำนวณหาค่าอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมครับ ปัญหาของแบบจำลองของอะตอมของทอมสันก็คือเรารู้แค่ประจุลบนะฮะ ซึ่งก็คือได้ทำการทดลองไปในครั้งที่แล้วหาว่า ประจุต่อมวลมีค่าเท่าไหร่ของอิเล็กตรอนถูกต้องไหมครับ และแต่ว่าเราไม่รู้ว่าประจุบวกในอะตอมเนี้ยอยู่กันอย่างไร อันนี้ก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมเราถึงต้องยกเลิกของทอมสันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอจบ part คำนวณในครั้งนี้ครูก็จะสอนต่อไปเรื่อยๆ จนพบว่าในความเป็นจริงแล้วอะตอมนี้ที่มาที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ แล้วก็พบว่าเราสามารถที่จะใช้ทฤษฎีของใครในการคำนวณหาอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เรามาพูดกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราเรียนกันไปสักพักหนึ่งเราพบว่าสมการที่สามารถคำนวณหา ได้ของทอมสันเนี่ยพบว่ามี 2 สมการเท่านั้นเลยนะครับ ก็คือ Q ส่วน M นะฮะ Q ส่วน M เท่ากับ V ส่วนด้วย BR นะฮะ ซึ่งตอนนั้นได้ทำการคำนวณไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เราพบว่าค่า V ตัวเดียวมีค่าเท่ากับอะไรฮะ มีค่าเท่ากับ E ส่วน B ใช่ไหม แล้วก็เลยได้มาเป็นอะไรฮะ ได้มาเป็น V เท่ากับ E ส่วน B ก็เลยแทนค่าเป็น Q ส่วน M เท่ากับ E ส่วนด้วย B กำลังสองส่วนด้วย R นะก็จะได้เป็นสูตรที่ 2 มาก็คือ Q ส่วน M เท่ากับ E ส่วนด้วย B กำลังสอง R นะฮะ แต่ทีนี้ความรู้เก่าที่เราเคยเรียนกันมา พบว่าจริงๆแล้วแรงของสนามแม่เหล็กและแรงของสนามไฟฟ้าก็มีค่าในการคำนวณใช่ไหมฮะ ซึ่ง FB ก็คือแรงสนามแม่เหล็กเนี่ยมีค่าเท่ากับ QVB นะก็คือ Q มีค่าเท่ากับประจุใช่ไหมฮะ แล้วก็คูณด้วยความเร็วแล้วคูณด้วยสนามของแม่เหล็กนะฮะ ส่วน FE ก็คือ QE ใช่ไหม FE เท่ากับ QE ก็คือแรงของอะไรฮะของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับประจุคูณด้วยสนามนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นเราก็พบว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราจับมันมาเท่ากันหรือใช้ แรงทั้งคู่เนี่ยเราจะพบว่าสมการจะได้มาเป็น FE เท่ากับ FB นะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เราเคยเรียนกันไปในครั้งก่อน เดี๋ยววันนี้ครูจะลองพามาทำคำนวณนะครับ ก็อาจจะต้องใช้การเขียนซึ่งใช้ลายมือของครูเองอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม <coughs> เรามาดูข้อแรกกันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะในการทดลองหลอดรังสีแคโทดนะฮะพบว่าความเร็วของอนุภาครังสีแคโทดมีค่าเท่ากับ9คูณ10ยกกำลัง7เมตรต่อวินาทีนะคือค่าของอะไรนะ ความเร็วใช่ไหมฮะเมื่อนำขดลวดโซลินอยด์ที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเท่ากับ 0.1 เทสลา ครอบลงบนหลอดรังสีแคโทดรังสีจะวิ่งเป็นเส้นโค้งด้วยรัศมีเท่าไหร่นะฮะ <coughs> อันนี้ของหาเลยฮะหารังสีจะวิ่งเป็นเส้นโค้งเท่าไหร่แม้คือขาอะไรฮะขา R ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่าที่เขาให้มาคือค่า E ส่วน M จริงๆ E ส่วน M คืออะไรฮะ E ส่วน M ก็คือค่าของประจุส่วนด้วยมวลนั่นเองนะฮะของอนุภาครังสีแคโทดเท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 11 คูลอมต่อกิโลกรัมอันนี้เรามาดูกันเลยนะฮะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำในการคำนวณฮะเราจะพบว่าการคำนวณของเราจะต้องมี อยู่3 part จำได้ไหมที่ครูเคยสอนไปอันแรกก็คือ เขาให้อะไรมาใช่ไหมฮะเขาให้อะไรมา กำหนดให้นะฮะ นักเรียนสามารถลองทำเองได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอครูนะกำหนดให้ อะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็ดูความเร็วแม้ของอนุภาครังสีแคโทดตัวนี้คือค่าของอะไรฮะค่าของ V ใช่ไหมมีค่าเท่ากับ9คูณ10ยกกำลังอะไรฮะ ยกกำลัง7เมตรต่ออะไรฮะ เมตรต่อวินาทีนะฮะ พบอะไรอีกเมื่อนำมาพบเกิดสนามแม่เหล็กเท่ากับ 0.1 เทสลาแสดงว่าสนามแม่เหล็กคือตัวอะไรฮะคือตัว B ใช่ไหมคือสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะฮะก็คือ0. อะไรฮะ 0.1 เทสลานะนี่คือหน่วยของมันนะฮะ หมดยังไม่หมดให้เราอีกฮะค่า E ส่วน M เห็นไหมก็คือค่าตัวนี้ นะครับก็คือค่า E ส่วน M มีค่าเท่ากับ 1.8 นะครับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 11นะยกกำลัง 11คูลอม ต่อ กิโลกรัม อันนี้คือ part แรกก็คือสิ่งที่ กำหนดให้ไหมฮะสิ่งที่กำหนดให้ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรนะฮะก็คือในการทดลองนี้นะฮะมีความเร็วมาให้แล้วก็พบว่ามีสนามแม่เหล็ก 0.1 เทสลาใช่ไหมฮะเขาให้มาแล้วนะฮะทีนี้เขาอยากทราบว่านะฮะ อยากทราบว่ารังสีจะวิ่งเป็นเส้นโค้งด้วยรัศมีเท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คืออะไรฮะรัศมีฮะรัศมีคือตัวอะไรรัศมีคือตัว R นั่นเองนะฮะ R รัศมี R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะฮะนักเรียนยังจำสมการ สองสมการนั้นได้ไหมครับว่าเราจะต้องใช้สมการตัวไหนนะครับ นักเรียนเรามาดูสมการตัวนี้กันนะครับ Q ส่วน M เท่ากับ V ส่วนด้วย BR นักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถใช้สูตรนี้ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือได้ เนื่องจากว่าเราต้องการหาค่าตัว R ใช่ไหมฮะ เรามาดูซิ Q ส่วน M เรารู้ไหม รู้ Q ส่วน M ในข้อนี้คืออะไรฮะ คือค่าของอิเล็กตรอนนะฮะ ก็คือประจุของอิเล็กตรอนเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว E ส่วนด้วย M ก็คือมวลนะฮะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ V ก็คือความเร็วใช่ไหมฮะ ส่วนด้วย B คือสนามแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็คูณด้วย R คือรัศมี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสูตรนี้สามารถใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลองมาตั้งคำนวณกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราต้องการหาอะไรล่ะ เราต้องการหา R ถูกต้องไหม ทีนี้เราจะต้องมาจัดรูปสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนต้องการที่จะหา R นักเรียนจะย้ายข้างยังไงนะฮะ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่คูณอยู่ย้ายขึ้นไปก็ต้องเป็นหารใช่ไหมฮะ หรืออะไรที่หารอยู่ย้ายข้างขึ้นไปก็ต้องเป็นคูณนั่นเองนะฮะ สมการตัวนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดหนึ่งนะฮะลองดูนะ เราย้าย R ตัวนี้ขึ้นไปนะฮะ <coughs> เขียนไว้ก่อนนะ R ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้ว M ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ M ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้ไปเลย ได้เป็น M นะฮะ มี V อยู่แล้วก็คูณด้วย V นะฮะ ส่วนด้วยอะไรครับ ทีนี้ R ย้ายขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็จะได้เป็น Q ส่วนลงมาใช่ไหม ก็จะได้เป็น Q Q แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรฮะ ตัว B ตัว B นี้อยู่ที่เดิมก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ B เพราะฉะนั้นเราจะได้มาเป็นสูตร R เท่ากับ mv ส่วนด้วย QB นะฮะ ตัวนี้คือตัวที่เราจะต้องการหา เพราะฉะนั้นสมการที่เราได้นี้ครบหรือยังนะฮะคำตอบก็คือครบแล้วนะฮะเรามาดูกันนะฮะ ทีนี้นักเรียนอาจจะต้องพิจารณานิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนดูตรงนี้นะฮะ mv ส่วนด้วย QB m มีค่าเท่าไหร่นักเรียนรู้ไหม m มีค่าเท่าไหร่ฮะ m มีค่าเท่าไหร่จำได้ไหมครับ ในที่นี้เขาไม่ได้ให้มวลมา แต่เขาให้อะไรมาฮะ เขาให้ประจุต่อมวล นักเรียนดูนะฮะ ประจุต่อมวลคือค่า E ส่วนด้วย M เห็นไหมมีค่าคำ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 11 เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดในเมื่อเรารู้ว่า E ส่วน M หรือ Q ส่วน M เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.8 ใช่ไหม แต่ในข้อนี้คือ M ส่วน Q คือมันกลับด้านกัน เพราะฉะนั้นถามว่า 1.8 จะต้องอยู่ที่ไหนฮะคำตอบก็คือจะต้องอยู่ข้างล่างนั่นเองนะฮะ ก็คือ 1.8 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 10 ยกกำลัง 11 นะฮะ อันนี้คือตัวแรกนะฮะ นี่คือค่า m ส่วน q เนื่องจากว่าย้ายลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ถามว่าตัวข้างล่างมีอะไรบ้าง ตัวข้างล่างมี b ตัวหนึ่ง b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ 0.1 เทสลาใช่ไหมฮะ นี่ก็แทนค่าลงไป ทีนี้ข้างบนเหลืออะไรบ้าง ข้างบน m ส่วน q ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือตัวเดียวฮะ ก็คือค่าอะไรฮะ ค่า v เห็นไหมนักเรียนดูซิค่า v เท่าไหร่ 9 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 7 นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือค่าของ R <coughs> ในระหว่างนี้นะฮะ นักเรียนก็ลอง คำนวณดูนะครับว่าค่า R เท่ากับ 9 คูณ 10 ยกกำลัง 7 ส่วนด้วย 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 11 และคูณด้วย 0.1 เนี่ย มีค่าเท่าไหร่นะฮะ ก็ลองทำดูนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะก็สำหรับคนที่เริ่มจะไม่เข้าใจหรือเริ่มจะเข้าใจนะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูสูตร 2 สูตรนะฮะของทอมสันนะก็มีค่าเท่ากับ Q ส่วน M เท่ากับ V ส่วนด้วย BR นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Q ส่วน M เท่ากับอะไรฮะเท่ากับ E ส่วนด้วย B กำลัง 2R จริงๆแล้วเราสามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าสมการอีกตัวหนึ่งนะฮะเราไม่สามารถใช้ได้ในข้อนี้เนื่องจากว่าอะไรฮะ ใครรู้บ้างว่าทำไมเราถึงไม่สามารถใช้สมการตัวนั้นได้ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ Q ส่วนด้วยเลยฮะส่วนด้วย M ใช่ไหม เท่ากับ E ส่วนด้วย B กำลังสองนะฮะแล้วก็คูณด้วย R <coughs> เหตุผลที่เราไม่สามารถใช้สมการตัวนี้ได้เนื่องจากว่าทำไมฮะ เราไม่รู้จักหรือเราไม่รู้ค่า e ว่าเขาให้มาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสมการนี้ใช้ไม่ได้นะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องใช้สมการตัวนี้แทนนะครับ นักเรียนเรามาดูตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นค่า r นักเรียนหาได้หรือยังครับคำตอบก็คือมีค่าเท่าไหร่ฮะ r มีค่าเท่ากับ5ใช่ไหมฮะ5คูณด้วย10ยกกำลังทำไมฮะลบ3นะฮะหน่วยเป็นเมตรถามว่าตรงนี้ใครไม่เข้าใจบ้างถ้าใครไม่เข้าใจก็ต้องใช้ วิธีการที่ครูเคยสอนไปก็คือทำไมฮะจับตัวเลขที่เป็นตัวแปรตัวเลขเดี่ยวๆมาคูณกันแล้วก็ทำไมฮะส่วนเลขยกกำลังที่เป็นคำอุปสรรคก็จับไปไว้กลุ่มเดียวกันนะฮะหรือประมาณนี้ดูนะ9ใช่ไหมข้างบนมี9ข้างล่างมีอะไรบ้างข้างล่างมี 1.8 ใช่ไหมฮะ1.8 แล้วก็คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย 0.1 อันนี้คือก้อนแรกเห็นไหมก้อนแรกมีแค่นี้นะฮะเสร็จแล้วก้อนที่2คืออะไรก้อนที่2ก็คือ คูณด้วยนะฮะคูณด้วย10ยกกำลัง7ใช่ไหมฮะตัวนี้คือ7แล้วก็ข้างล่างเป็น11หารกันอยู่ย้ายขึ้นไปก็เป็นเลยฮะตัวนี้เป็นบวกใช่ไหมฮะขึ้นไปก็เป็นลบนะตรงนี้ก็มีค่าเป็นลบ เนี่ยอันนี้คือวิธีการคิดและแยกก้อนเพราะฉะนั้นเราจะสามารถแยกได้ว่าใน2ก้อนนี้เราสามารถคำนวณหาได้ทีละก้อนได้นะครับก็คือก้อนแรกเป็น จำนวนเต็มเห็นไหมฮะอีกก้อนหนึ่งคือค่าของคำอุปสรรคหรือเลขยกกำลังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ r เท่ากับ5คูณ10ยกกำลังลบ3เมตรนะฮะอันนี้คือ ข้อแรกของเรานะครับ ทีนี้เราไปดูต่อกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับเพื่อเป็นความเข้าใจของเรานะฮะ ในการทดลองหลอดรังสีแคโทดนะฮะหากมีสนามแม่เหล็ก B มีค่าเท่ากับ 0.25 คูณ 10ยกกำลังลบ3เทสลานะฮะทำให้รังสีเบนลง ดังรูปนะฮะเดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ดูนะครับด้วยรัศมีความโค้ง R ถ้าผ่านกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เกิดสนามไฟฟ้าระหว่างโลหะ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์ต่อเมตรนะฮะทำให้รังสีแคโทดพุ่งเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนให้ระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะเท่ากับ1เซนติเมตรนะฮะและค่า Q ส่วน M หรือค่า E ส่วน M นะฮะมีค่าเท่ากับ 1.8 อันนี้ขอใช้เป็นประจุของอิเล็กตรอนนะฮะ E ส่วน M เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 11 คูลอมต่อกิโลกรัมนะฮะเขาถามหาว่าค่า R จะมีค่าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวครูขอวาดรูปให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ รูปของครูอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะสมมติว่ามาเป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะข้างบนเป็นบวกแล้วกันนะฮะข้างบนเป็นบวก ข้างล่างเป็นลบนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำไมฮะ นี่วิ่งแบบนี้นะครับ นะฮะ รังสีแคโทดสนามแม่เหล็ก B มีค่าเท่าไหร่นะฮะ 0.25 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 กำลังลบ 3 เทสลานะฮะ ทำให้เบี่ยงเบนถ้าเกิดว่ามันเบี่ยงเบนลงใช่ไหมฮะนักเรียนอาจจะดูเส้นที่เป็นสีแดงนะฮะก็คือเส้นนี้ พยายามจะวาดให้มันสวยๆหน่อยนะฮะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งผ่านสนามตัวนี้ฮะแล้วพบว่ามันเบนลงใช่ไหม เขาบอกว่าทำให้รังสีเบนลงดังรูปประมาณนี้นะฮะมีความโค้ง R นะฮะมีความโค้ง R อยากทราบว่า เมื่อเกิดสนามไฟฟ้าระหว่างโลหะเท่านี้นะฮะจะทำให้รังสีแคโทดพุ่งเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนจะต้องทำอย่างไรนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีนี้มันผ่านเข้าไปแบบปกติมันก็เบนลงใช่ไหมฮะเบนลงนี่หมายความว่ามันเบนเข้าหาลบแสดงว่านักเรียนลองเดาได้ไหมฮะว่าถ้าเกิดว่ามันเบนเข้าหาลบแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรฮะมันต้องเป็นบวกใช่ไหมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ถามว่าให้เรามาวิเคราะห์กันก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันทำไมฮะให้มันวิ่งเป็นเส้นตรงใช่ไหมวิ่งเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนเดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ดูสักรูปหนึ่งนะฮะ <coughs> ถ้าเราต้องการอีกรูปหนึ่งนะถ้าเราต้องการแบบนี้นะฮะเราจะทำยังไงนะฮะก็คือถ้าสมมติว่าข้างบนยังเป็นบวกเมื่อกี้นี้นะฮะวาดเหมือนเดิมเลยก็คือบวกใช่ไหมฮะ ข้างล่างเป็น ลบนะฮะข้างล่างเป็นลบ นี่คนละรูปกันนะบอกก่อนนะทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน อันนี้คือรูปแรกที่เขาให้มานะฮะรูปที่2คือตรงนี้ที่เราต้องการใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าต้องการให้พุ่งเป็นเส้นตรงแสดงว่ามันต้องมาแบบนี้ นะมาเป็นเส้นตรงถามว่าถ้าเกิดมาเป็นเส้นตรงแสดงว่าทำไมฮะแสดงว่ามันจะต้องมีแรงทั้งสองอย่างกระทำอยู่ในเรื่องนี้จำได้ไหมแรงทั้งสองอย่างคือแรงอะไร ก็คือแรงของสนามแม่เหล็กและแรงของสนามไฟฟ้านะฮะลองดูนะแรงสนามแม่เหล็ก แรงสนามไฟฟ้าและแรงสนามแม่เหล็กนะฮะ กระทำแบบนี้อยู่นะฮะแสดงว่ามันพยายามที่จะดึงขึ้นและดึงลงทำให้เส้นนี้สามารถพุ่งตรงได้นะเป็นเส้นตรงได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหาอยากทราบก็คืออะไรฮะ นี่ความเร็วใช่ไหมวิ่งไปด้วยความเร็วค่าหนึ่งนะฮะนักเรียนเรามาดูนะครับว่าเราจะสามารถคำนวณหาได้จากอะไรนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำการคำนวณหาก่อนก็คือ โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็มาดูเริ่มต้นเลยนะฮะกำหนดนะฮะกำหนดให้อะไรบ้างนักเรียนเราอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ กำหนดให้ มาดูนะฮะค่า b มีค่าไหมค่า b ให้มาแล้วเราเขียนไปเลย b เท่ากับ 0.25 นะครับ 0.25 คูณด้วย 10 ยกกำลัง ลบ3นะฮะเทสลาใช่ไหมก็คือตัว T นั่นเองตัวแรกที่เขาให้มาทำให้รังสีเบนลงด้วยรูปดังรูปนี้ก็คือรูปแรกรูปที่1เนี่ยนะฮะก็คือรูปนี้นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาอันนี้คือสิ่งที่เราทำไมฮะต้องการให้เป็นนะฮะรูปที่2เขาบอกว่าถ้าผ่านกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เกิดสนามไฟฟ้าระหว่างโลหะ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์ต่อเมตรนะฮะตัวนี้คือค่าของอะไรรู้ไหม มาดูนะฮะ 4.5 ก็คือค่าของสนาม ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็คือ 4.5 เห็นไหมสนามไฟฟ้านะฮะ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์นะฮะโวลต์ต่อเมตรนะฮะ นี่คือ2ตัวแล้วนะทำให้รังสีแคโทดพุ่งเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนให้ระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะเท่ากับ1เซนติเมตรนะฮะระยะห่างของตัวนี้คืออะไรฮะก็คือ d จำได้ไหมก็คือระยะห่างหรือนักเรียนอาจจะใช้เป็นตัว s ก็แล้วแต่นักเรียนนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือคำว่าระยะห่างเนี่ยตั้งแต่เราเรียนมาสมัยเด็กๆเราสามารถใช้ตัวแปรได้หลายตัวมากเลยนะถ้าเกิดห่างมากๆคือระยะห่างเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัว s ก็ได้หรืออาจจะใช้เป็นตัว d ก็ได้นะฮะในที่นี้ครูขอใช้เป็นตัว d นะครับ มีค่าเท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตรใช่ไหมฮะเราก็เขียนไว้ก่อนเลยว่า1เซนติเมตร1เซนติเมตรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ เซนติใช่ไหมก็คือ10ยกกำลังอะไร10ยกกำลัง ลบ2นะฮะถ้าเป็นลบ2นี่เซนติถูกต้องไหมถ้าเป็นลบ3ล่ะคืออะไรลบ3ก็คือมิลลิที่หนูเคยท่องไปตอนนั้นนะฮะเสร็จแล้วให้มาตัวสุดท้ายคือ e ส่วน m e ส่วน m ครูอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะฮะคำว่า e ส่วน m ก็คือค่าประจุส่วนด้วยมวล นะฮะซึ่งมีค่าเท่ากับประจุของอิเล็กตรอนนะฮะก็คือ e ส่วนด้วย m นั่นเองนะฮะมีค่าเท่ากับ 1.8 นะครับคูณ10ยกกำลัง 11 นะฮะตัวเลขตัวนี้น่าจะคุ้นๆนะถ้าเกิดหนูทำบ่อยๆหนูอาจจะจำตัวเลขตัวนี้ได้นะก็คือค่าของอะไรฮะค่าของประจุอิเล็กตรอนส่วนด้วยค่าของมวลอิเล็กตรอนนั่นเองนะมีค่าเท่ากับ 1.8 คูณ10ยกกำลัง 11 นะฮะที่ ตัวต่อกิโลกรัมก็คือค่าของคูลอมต่อด้วยกิโลกรัมนะฮะทีนี้คือสิ่งที่กำหนดให้นะฮะ <coughs> โจทย์อยากทราบอะไรฮะอยากทราบว่า R ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวขอใช้ปากกาสักสีหนึ่งแล้วกันนะฮะ อยากทราบนะอยากทราบ อยากทราบ R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ <coughs> ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาดูพิจารณาสูตรอีกแล้วนะฮะถ้าเกิดในกรณีนี้ให้ B มาให้ E มาด้วยนะฮะให้ E มาด้วยนะ จุดที่นักเรียนจะต้องจำได้คือตัวนี้นะฮะ E ให้ E มาด้วยให้ D มานะฮะ Q ส่วน M ก็ให้มาถามว่านักเรียนจะใช้สูตรไหนนะฮะในการคำนวณตอนนี้เรามี2สูตรจำได้ไหม2สูตรนั้นมีอะไรบ้างลองเขียนสิสูตรแรกก็คืออะไรฮะที่หนูเคยท่องกันมานะฮะ เรามาดูสูตรกันก่อนนะฮะว่าเดี๋ยวครูจะให้หนูเลือกนะว่าหนูจะใช้สูตรไหน เขาเขียนตรงนี้นะฮะ สูตรแรกก็คือ Q ใช่ไหมฮะส่วนด้วย <coughs> M นะฮะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ Q ส่วน M มีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วย BR นี่คือสูตรที่1นะฮะ สูตรที่2คือ Q ส่วนด้วย M นะฮะ มีค่าเท่ากับ เมื่อกี้เปลี่ยน V ไปเลยฮะเปลี่ยน V เป็น E <coughs> ส่วน B ใช่ไหมก็จะมีค่าเท่ากับ E ส่วนด้วย B กำลังสองแล้วก็คูณด้วย R <coughs> นักเรียนลองดูนะฮะว่าถ้าเกิดนักเรียนเจอโจทย์ข้อนี้นะฮะตัวแปรที่ให้มามี B มี E มี D นะฮะนักเรียนคิดว่านักเรียนจะใช้สูตรไหนในการคำนวณครับ ครับก็ในดูจากสูตรนะฮะในความเป็นจริงแล้วหนูสามารถใช้สูตรในการคำนวณหาได้ทั้ง2สูตรซึ่งสูตรนี้ก็ใช้ได้นะฮะสูตรนี้ก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดหนูจะใช้สูตรที่1เนี่ยนะฮะหนูก็จะต้องดูว่าตัวแปรตัว v ตัวนี้หรือค่าของความเร็วนักเรียนสามารถหาความเร็วได้ไหมถ้าเกิดให้มามี b มี e เนี่ยหาได้นะหาความเร็วได้หนูก็ใช้สูตรที่1ได้เหมือนกันหรือหนูจะใช้สูตรที่2ก็ได้นะสูตรที่2ก็คือลองแทนค่าลงไปเป็น q ส่วน m e รู้แล้วใช่ไหมฮะ b กำลังสองหนูก็รู้แล้วทีนี้ค่า r หนูต้องการจะหาหนูก็ย้ายข้างขึ้นมาก็หาได้เช่นกันฮะเพราะฉะนั้นจริงแล้วถามว่าสูตรไหนหาง่ายที่สุดก็คือสูตรที่2ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนบอกว่าหนูจะยังอยากทำสูตรที่1ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะฮะสมมุติว่าครูจะลองทำสูตรที่1ให้ดูนะฮะสูตรที่1เนี่ยนักเรียนจะต้องหา v ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ v ใช่ไหมฮะรู้ q ไหม รู้ q ส่วน m รู้แล้วใช่ไหมก็คือค่าของประจุอิเล็กตรอนใช่ไหมหารด้วยมวลของอิเล็กตรอนรู้แล้วเพราะฉะนั้นก้อนนี้รู้ก้อน b รู้ไหมรู้ก้อน r คือก้อนที่ต้องการหาก้อน v หาได้ไหมคำตอบคือก้อน v ก็หาได้เช่นกันนะฮะลองดูนะฮะ ลองนะฮะลองทำใช้สูตรที่1นะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ ลองดูนะเราต้องการหา v ก่อนตั้งค่าไว้เลยนะฮะหา v โอเคนะฮะนักเรียนรู้ไหมครับว่า v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ รู้ไหม เราไม่รู้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามาหา v กันก่อนเริ่มต้นจากอะไรฮะ <coughs> เริ่มต้นจากที่หนูรู้ความสัมพันธ์ว่า FB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะเท่ากับ FE ถามว่าอ่ะนักเรียนข้อนี้เรารู้ได้ไงว่า FB มีค่าเท่ากับ FE คำตอบคือดูรูปนี้ไงฮะสิ่งที่เราต้องการจะหาไหมฮะสิ่งที่เราจะหาคือต้องการตรงเนี้ยทำให้รังสีพุ่งเป็นเส้นตรงได้แสดงว่ามันต้องมีแรงทั้งสองตัวเท่ากันแรงสองตัวเท่ากันก็คือแรงของอะไรฮะแรงของสนามแม่เหล็กและแรงของสนามไฟฟ้าที่มันทำไมกันที่มันเท่ากันอยู่นะฮะนักเรียนลองดูนะฮะจำได้ไหม FB หรือค่าของแรงของแม่เหล็กมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะแรงแม่เหล็กมีค่าเท่ากับ Q เลยฮะ Q V แล้วก็คูณด้วย B นะฮะส่วนแรงของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะมีค่าเท่ากับ Q แล้วก็คูณด้วย E นะฮะตัวนี้คือตัวที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเราต้องการหา V ย้ายข้างไปซิ V จะมีค่าเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้น V ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ ข้างนี้มี E อาจจะก่อนลืมตัดได้ตัด E ตัด Q ไปก่อนนะฮะ Q มีสองข้างตัดทิ้งไปเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะมีค่าเท่ากับ E ส่วนด้วย B นั่นเองนะฮะนี่คือในการหาค่า V อาจจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะฮะลองดูนะครูลองใช้สูตรนี้แล้วกันนะครับ E ส่วน B E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้เขาให้มาแล้วใช่ไหมก็คือ4จุดเลยฮะ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3นะ10 ยกกำลัง 3 <coughs> เสร็จแล้วก็หารด้วยค่าของ B B ให้มายัง B ให้มาแล้วมีค่าเท่ากับ 0.25 นะฮะ25ใช่ไหม 0.25 นะฮะแล้วก็คูณด้วย10 ยกกำลังอะไรฮะยกกำลังลบ3ลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดว่าเป็น e ส่วน b ตัวนี้ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หารด้วย 0.25 10 ยกกำลังลบ 3 เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่จำได้ไหมถ้าเกิดลบ 3 ตรงนี้ย้ายขึ้นไปก็ต้องเป็นอะไรฮะเป็นบวก 3นักเรียนลองคิดดูนะครับ นะฮะครูคิดได้ประมาณ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 7 นะฮะนี่เป็นหน่วยเมตรต่อเลยฮะ เมตรต่อวินาทีนะครับนี่เราดูนะค่า v เรารู้แล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนค่า v ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ v เท่ากับ 1.8 นะฮะคูณ 10 ยกกำลัง 7 นะฮะเมตรต่อ วินาทีนะครับ ครับนักเรียนบางคนอาจจะคูณได้อาหารได้ 4.5 หาร 0.25 ได้ 18 อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ 10 กำลัง 3 หารด้วย 10 กำลังลบ 3 คือเหมือนกับเอาย้ายลบ 3 ขึ้นไปบวกก็ได้เป็นอะไรฮะเป็น 6 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงแล้วครูได้เป็น 1.8 คูณ 10 กำลัง 7 เนี่ยได้มาจากการเลื่อนจุดนะได้เป็น 1.8 เนี่ยหนูจะตอบเป็น 18 ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่เลขยกกำลังหนูก็จะต้องเปลี่ยนไปนะฮะ <coughs> ทีนี้เราได้ค่า v เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ครูขออนุญาตลบตรงนี้สักนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าพื้นที่ในการเขียนของครูไม่พอแล้วนะฮะเราจะได้ค่า v ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 7 นะฮะเมตรต่อวินาทีนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับขอลบตรงนี้นะเพราะว่าค่า v ครูเอามาเก็บไปค่านี้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราบอกว่าเรารู้ค่า v แล้วเราสามารถหาค่าอะไรได้ หาค่า r ได้ไหมคำตอบคือหาได้นะฮะเดี๋ยวขอลบตรงนี้หนึ่งนะฮะ เรามาดูกันต่อนะฮะทีนี้เรา จะใช้สูตรนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แทนค่าลงไปเลยจากนะฮะจาก Q ส่วนด้วย M ฮะ มีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วย BR นะฮะแต่ตอนนี้เรารู้ทุกค่าแล้วยกเว้นค่า R ใช่ไหมฮะเราต้องการที่จะหาค่า R เราจะย้ายข้างเป็น R ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองช่วยคิดดิ <coughs> R เท่ากับเท่าไหร่ฮะ R เท่ากับ M เลยฮะ MV ส่วนด้วยอะไรฮะย้ายลงมาย้าย Q ลงมาก็จะเป็นอะไรฮะเป็น QB ใช่ไหมเราก็จะได้เป็น R เท่ากับ MV ส่วนด้วย QB นะฮะที่เหลือก็แค่แทนค่าลงไปให้ครบเราก็จะได้ค่า R ออกมาแล้วนะฮะลองดูนะไปพร้อมๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นค่า R ตัวนี้นะฮะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ <coughs> นักเรียนแทนค่าให้คุณหน่อยฮะ M ส่วน Q เมื่อกี้หนูรู้แล้วว่า Q ส่วน M มีค่า 1.8 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าเหมือนที่ทำข้อแรกๆก็คือถ้าเกิดว่าเป็น M ส่วน Q แสดงว่า 1.8 มันต้องทำไมฮะ มันจะต้องมาเป็นอยู่ข้างล่างเป็นส่วนนะเป็นส่วนคูณด้วยอะไรฮะ10ยกกำลัง11แบบนี้นะฮะใส่วงเล็บไว้ก่อนนะฮะเสร็จแล้วตัว b มีค่าเท่าไหร่เมื่อกี้นี้เราได้แล้วก็คือ0จุดเลยฮะ 0.25 นะฮะ 0.25 คูณด้วย10ยกกำลังลบ3นะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะ ข้างล่างได้แล้วข้างบนเหลืออะไรเนี่ยข้างบนเหลือตัว v เมื่อกี้เราคิดได้แล้วเท่าไหร่เอ่ยนี่เห็นไหม v ที่เราคิดได้เมื่อกี้นี้คือตัวนี้ฮะ <coughs> ก็คือ 1.8 นะฮะ คูณด้วย10ยกกำลัง7เห็นไหมฮะแล้วก็แทนค่าไปปกติที่เหลือก็ให้หาค่านักเรียนลองหาค่าดูสิครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ หาค่าได้ไหมครับถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจนักเรียนใช้วิธีของครูก่อนฮะก็คือรวมเลขก่อนเอาเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็มมาอยู่ด้วยกันก่อนฮะ 1.8 หารด้วยเลยฮะหารด้วย 1.8 นะแล้วก็ คูณด้วย0จุดเลยฮะ 0.25 นี่น่าจะไม่ยากนะน่าจะไม่ยากก้อนแรกก้อนที่2คูณด้วยเลยฮะ10ยกกำลังใช่ไหม10ยกกำลังฮะข้างล่างข้างบนเป็น7ข้างล่างลบ11ย้ายข้างล่างเป็น11ย้ายข้างไปเป็นลบ11อันนี้ลบ3ย้ายขึ้นไปเป็นบวก3นะฮะ <coughs> ลองดูซิว่าถ้าทำขนาดนี้จะมีค่ากับเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้องกดพักบ่อยๆเนื่องจากว่าวันนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็พักไปกินน้ำมาแป๊บหนึ่ง หนูได้ยังฮะ 1.8 หารด้วย 1.8 คูณ 0.25 นะฮะแล้วก็คูณด้วยครับอุปสรรคคือ7ลบ11บวก3ก้อนแรกได้เท่าไหร่ฮะ ตัดกันได้เท่าไหร่เนี่ยได้4ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันคือ1ส่วน 0.25 นะลองคิดดูนะฮะตรงนี้ได้4พอดีเลยนะฮะทีนี้มาดูตอนก้อนข้างหลังเนี่ยจะได้เป็น7ลบ11มาแล้วก็บวก3มันจะได้เป็นอะไรฮะเป็น10ยกกำลังลบ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถตอบได้เป็นอะไรฮะเป็นเลขที่ไม่มีคำอุปสรรคก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีคำอุปสรรคคือเราเลื่อนจุดไป1จุดก็จะเป็นอะไรฮะ 0.4 นะฮะค่า r เป็นอะไรฮะค่า r เป็นเมตรนะฮะก็ถือว่าข้อนี้ก็จบแค่นี้นะฮะ <coughs> ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เนื้อหาจะเป็นเรื่องของตัวอย่างในการคำนวณนะฮะ ของทอมสันใช่ไหมนักเรียนก็ฝากกลับไปทบทวนให้ดีนะครับวันนี้ครูขอยกตัวอย่างให้ดูแค่2ข้อนี้นะฮะแต่2ข้อนี้ก็สามารถที่จะคำนวณหาได้แล้วนะฮะจริงๆแล้วในข้อนี้นักเรียนใช้สมการตัวที่1ใช่ไหมฮะแต่นักเรียนอาจจะลองใช้สมการตัวที่2ดูก็ได้นะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดอะไรมากที่สุดนะฮะแต่ถามว่าถ้าเกิดหนูหาเรื่องนี้นะฮะถ้าเกิดหาสูตรที่1เนี่ยหนูไม่รู้ความเร็วใช่ไหมฮะ หนูอาจจะต้องหาค่าของความเร็วก่อนนะสำหรับวันนี้ก็เนื้อหาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาเจอกันเนะเราจะได้มาพูดใน part ต่อไปนะฮะว่า วัฒนาการของการคำนวณหาอะตอมของแต่ละท่านเนี่ยทำไมถึงไม่จบสิ้นที่ทอมสันนะฮะเพราะว่าจริงแล้วทอมสันเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ในยุคแรกๆที่ทำการค้นคว้านะฮะแล้วก็พบว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้แต่ในยุคหลังๆที่มันมีการพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะพบว่า จริงๆแล้วนะฮะทอมสันอาจจะพูดไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะฮะแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่ใช้ในการคำนวณหานะฮะปัจจุบันนี้ในการคำนวณสูตร2สูตรนี้ก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะแต่เพียงแค่ว่าคำตอบบางอย่างอาจจะต้องใช้สมการของนักฟิสิกส์ท่านอื่นเข้ามา support ด้วยนะฮะถึงจะสามารถคำนวณและสามารถหาความจริงได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ